มีกบ
เซ เซพี่กบบอกดิอะไร เนี่ย
พอกบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาห้ามว่าเขียด
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอกบหน่อย
one two three มันคือ
ทำไม
มันทำดักฉัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง
เอื้อย
เอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ
พาลาอีกแล้วนะคะ
วันนี้ก็
วันนี้พามานี่ค่ะ
ปลูกหญ้าค่ะ
พามาตากแดด
<laughs> วันนี้
วันนี้จะมาทำงานแบบว่าจริงจังมากเลยนะคะ
เห็ดเวียกค่ะ
เนี่ยเห็นไหมนี่
ปลูกหญ้าใส่ถุงมือพร้อมมากเลยนะคะทุกคน
จะมาปลูกหญ้ากันค่ะ ที่ว่ามาเตรียมความพร้อมใช่ไหม แล้วเราก็วันนี้มาปลูกค่ะ
ใช่ เพราะว่าได้หญ้ามาแล้วหญ้าอะไรนะคุณนาย
เนเปียค่ะ
ใช่ค่ะหญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปียใครว่างก็มาช่วยด้วยค่ะ
เดี๋ยว
you okay
ไป ที่เราจะปลูกกันนะคะทุกคน ต้องปลูก ต่อไป ค่ะนี่นะคะที่เราขุดหลุมไว้นะคะทุกคน เพิ่งจะขุดได้เท่านี้นะคะ นี่คุณนายเขากำลังปลูกอยู่นะคะ คุณนาย ปลูกยังไงคะ
นี่ค่ะเข้ามาดู
นี่ค่ะ
อุ้ยมีกบ
เซ เซพี่กบบอกดิอะไร เนี่ย
พอกบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาห้ามว่าเขียด
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอกบหน่อย
one two three
อ๋อ
เจอกบก่อนนะเอาตัดมาตัดกบออกไปก่อน นายไม่อธิบายให้เพื่อนฟัง
เอามาใหม่
เอามาใหม่มาใหม่ อ่ะอันนี
อัน้นี้ล่างมันชี้ลงไปทางนี้ใช่ไหมเราก็วางแบบนี้ วางอันนี้ก็นี้ อันนี้ก็ลากลงแบบนี้ก็วางนี้
ใช่ อันนี้คือหญ้าเนเปียนะคะทุกคน
เราก็จะ
วางเป็นตัว V
45 องศาค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ ถมไม่ต้องแน่นมากค่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาเดี๋ยวน้ำมาก็มันก็
มันตีลงเองเหรอ
ลงไปเอง แบบนี้นะคะนี่
ดูท่อนมัน ทำแบบนี้จนกว่า
ใครที่จะปลูกหญ้าให้บัวก็ไปปลูกตามได้ค่ะ
หญ้าเนเปียนะคะทุกคน หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะเรา ขุดหลุมรอ อันนี้คนอู้หนึ่งอัตรานะคะทุกคน เจออีกแล้ว จิ้งหรีด มันคือจิ้งหรีด
นำธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
เมื่อกี้ก็เจอไส้เดือนนะคะ
พักยก
ผักหยกนะคะ
ว้าว เหนื่อยมาก ปวดหลังด้วยค่ะเนี่ยปวดหลัง ปวดหลัง
แก่แล้วค่ะ
ปวดหลัง
มันทำดักฉัน
ยังทำได้
งามไหม
อยากเก็บไงโอ้ย
เออ ทำดักฉัน
เอาไปไหน อันนี้มีประโยชน์นะคะเอาไว้ให้วัวได้ด้วย
บ๊ายบายค่ะ